คือฉันน่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อย surf ในเรื่องของการเจาะหูเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าคือด้วยความที่มาเมกะบางนากับเพื่อน แล้วคือเพื่อนก็คือชวนฉ่ำบอกว่าให้มาลองเจาะเถอะสักครั้งหนึ่งไม่เป็นไรหรอกก็เลยอ่ะลองไปกันนะ เดินไปด้วยกันสองคนเนี่ยแหละ เพื่อมาที่ร้านที่มีชื่อว่าร้านนูฮูจ้ะ คือร้านนูฮูอะมันขึ้นใน feed ในตอนตอนหนักมาก แล้วคือเขา explain มาว่าเจาะหูแล้วไม่เจ็บอ่ะฉันก็เลยมาลองว่าเจาะหูแล้วไม่เจ็บจริงไหม แต่คือพอเดินเข้าร้านเท่านั้นแหละ คือลายมันเยอะมาก คือแบบเลือกไม่ถูกเลยทุกคน ฉันกับเพื่อนก็เลยเลือกกันไปเลยคนละสามลายนะทุกคน แต่ก่อนที่จะแบบเจาะนะทุกคนก็เขียนใบ cer ยินยอมนะว่าแบบเออจะมาเจาะจริง ๆนะ แล้วก็มาถึงคิวของเพื่อนฉันค่ะ ก็คือโดนเจาะเป็นหนึ่งแมตช์พร้อมกับเพื่อนอธิบายว่าไม่เจ็บเท่าไหร่ feel มันเหมือนโดนแม็กกัดแค่นั้นเองแหละ ฉันก็อ่ะโอเค ลองเลยจ้ะ แต่คือเอาจริงๆป่ะทุกคนก็คือกลัวแหละ แต่คือแบบพอโดนเจาะไปปุ๊บก็คือมีชาตรงหูนั่นแหละ ก็คือชาหูหนักมาก แต่คือแบบฟิน แต่คือเจาะหูแล้วไม่เจ็บจริงๆนะทุกคน ถ้าใครอยากมาลองนะทุกคนมาที่ร้านนูฮูสาขาเมกะบางนาร้านอยู่ชั้นสองตรงข้าม บี ทู เอส เลยนะคะ